สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม granado espada นะครับ กลับมาแล้วนะครับ โอ้โห หลังจากที่ซ่อมคอมเนาะแล้วก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีเวลาจริงๆเนาะก็กลับมาแล้วนะครับ ก็พูดกันเรื่อง การทำคลิปก่อนเนาะเออวันนี้จะมาลง อ่า Bounty นะครับ แล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ อ่ามีคนบอกว่า มีตัวที่มันดีกว่ารูทนะครับ แต่ว่าผมก็ยังชอบรูทอยู่เนาะ วันนี้เรามาลงบาวตี้กันนะครับสำหรับคนที่ มีตัวยิงแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมียิงหมู่แรงๆนะครับ การลงบาวตี้มันจะจบง่ายมากเลยนะครับ แต่ว่า ตัวผมก็ยังดอยอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำ quest ผ่านไปถึงขั้นตอนการซื้อของก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็เซตนี้นะเป็นเซตที่ผมใช้ลงนะเนาะถ้าเกิดใครจะแนะนำตัวอื่นมาก็ก็แนะนำมาได้นะครับ ใต้คลิปเนาะ เอาตัวที่มันแจกนะครับ คือตัวที่อ่าสุ่มพวกกล่องลินคอนพวกอ่า สุ่มกล่องต่างๆเนี่ยคือผมไม่ค่อยได้กับเขาหรอกนะครับพูดจริงๆเนาะถึงจะมีการกดออกกดเข้าไปเล่นบ้างนะครับ แต่ก็มันไม่ค่อยได้หรอกเนาะ โอเค ถ้าเกิดว่าแบบ มันได้จริงๆขึ้นมาก็ผมก็จะเอามารีวิวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้พวกนี้ไปก่อนเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นตัวฟรีนะครับ ที่ได้จากกิจกรรมเนาะ ก็มาดูนะครับว่าเออตัวกิจกรรมมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ของก็เป็นของกิจกรรมเลยนะครับ ตัวสเกลผมก็ยังไม่มีเป็น อ่า Ancient Skill เลยนะครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยนะ แต่ผมก็อาจจะพูดไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า นะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับ ฝ่าผมจะกู้ชีพของเครื่องคอมผมขึ้นมาได้นี่แบบหืม ตอนแรกใช้รุ่น สั่นสะเทือนนะครับ Earthquake เคาะนิดๆหน่อยๆมันก็ติดแต่หลังๆมาเริ่มไม่ติดแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนยกชุดไหมไม่ได้เปลี่ยนยกยกชุดนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ เนื่องจากฮาร์ดดิสก์มันก็เก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแบบนะ มีรายได้พอที่จะถอยของใหม่ก่อนนะครับ คือ ถ้าเป็นคนที่เล่นเกมก็น่าจะรู้นะครับว่า เวลาเราซื้อคอมใหม่ครับ มันก็ต้องให้พอที่จะเอามาเล่นเกมสเปคสูงๆใช่ไหมครับ แล้วก็ ใช้ได้ไปหลายๆปีเนาะ คือไม่อยากจะซื้อใหม่นะ งบไม่ค่อยมีนะครับ พูดตามตรงกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ มาลงให้ดูนะว่าตัวฟรีก็สามารถลง Bounty ได้นะครับ แต่ตัวอื่นนี่ ไม่รอดเหมือนกันนะครับ บอกเลยตรงๆนะครับ skill ที่ผมใช้บ่อยนะครับของตัวรูทก็คือ skill ตัว skill แรกนี่นะครับ อ่ามันก็จะทำ damage ให้กับศัตรูโดยรอบนะครับแต่ก็ไม่ได้ทุกตัวนะครับ อ่าสูงสุดกี่ตัวก็ไม่รู้เนาะ ต้องทำ เจ็ดตัวนะครับอ่าแค่แค่เจ็ดตัวเนาะ แต่เจ็ดตัวเนี่ย delay มันเร็วนะครับมันก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะส่วนตัว ใจหน้านะครับผมจะใช้ skill ตัวนี้นะเพื่อที่จะให้ยิงเร็วขึ้นแล้วก็ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับ เนี่ยครับเวลาใจหน้าใช้ skill ปกตินะครับ buff ปกติก็จะติดแค่อันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้าเกิดพอใจหน้าใช้ skill นี้นะครับมันก็จะติดอีก buff หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่จะติดอีก buff หนึ่งนะครับแต่ติดแค่ห้าสิบวินะครับก็น้อยน้อยไปหน่อยเนาะ แต่ก็ยิงเร็วขึ้นเยอะครับติดคิได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ โอ้ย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 เอือ ผมไม่ชอบตัวนี้มากๆเลยมัน มันตบ ตบแล้วล้มอะครับพอล้มแล้วมันเสียจังหวะแล้วมันทำให้เราแบบ นะหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่าง อีกตัวหนึ่งก็มังกรนะครับโอ้โหมังกรนี่ตัวดีเลย ล้มแบบ คนที่ทำ damage สูงๆได้ก็แบบนะไม่ต้องกลัวมันจะ ตีล้มนะครับแต่ อย่างผมนี่ฝ่ามันจะตายเนาะเออก็ถ้าล้มบ่อยๆก็ เปลืองเวลานะครับ คนที่จะลงนะครับอันนี้พูดถึงคนที่อ่า ยังไม่เคยลงนะครับ ก็ควรที่จะเอาตัวแท้งมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวที่ทำ damage รวมนะครับ ยิงไกลเนาะแต่ว่า damage ต้องรวมนะครับ ไม่ใช่แบบยิงทีละตัวทีละตัวนะครับเสียเวลาเนาะมันจะแบบ ไอ้พวกลูกสมุนนะมันก็จะช้านะครับ ส่วน wave wave สี่อย่างเงี้ยครับผมก็จะใช้ skill นี้นะครับของ ของรูทนะครับ ตัวที่วิ่งเข้ามาในวงจะโดนทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะ แล้วก็ใจหน้าก็จะเป็นโจมตีแบบหมู่นะครับแค่ยิงปกติก็โจมตีหมู่นะครับโดนทุกโดนตัวข้างๆด้วยเนาะ มันก็จะเป็นการเก็บลูกสมุนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ buff พวกนี้ก็คอย buff ผมจะมา buff wave สี่นะครับ เพราะมันจะหมดพอดีเนาะ แล้วก็พอจบ wave ห้าก็จะ buff อีกทีหนึ่งนะครับ ดีที่ไม่เจอมังกรนะครับมังกรตายยากมากอึดครับอึดสุดๆอะ Wave ห้าแล้วครับอ่า เฮ้ย เอ่อเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ใช้ไปแล้วนะครับมันอยู่ได้ห้านาทีเนาะ อยู่ได้ไม่นานนะครับ แต่ตัว Ancient นี่แบบถ้าได้มาผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้แต่ผมก็ยังไม่ได้นะครับ อืมแล้วก็ buff นี่ต้องใช้นะครับ คือ buff ใจหน้าก็ถ้าเกิดขาดไปนี่ก็เบาเลยนะครับกับ buff รูทนะตัวนี้อย่าให้ขาดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ถ้ามันลุมตีใจหน้าคือของผมมันเป็นของกิจกรรมเนาะไม่ใช่แบบ ของดีขนาดที่บวกเจ็ดบวกแปดขนาดนั้นเนาะมันเป็นของที่แบบบวกสี่นะครับกิจกรรมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้ อันนี้ก็ได้จาก ลงแรงใช่ไหมครับพวกนี้ลงแรงหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ลงแรงคือทุกอย่างเป็นของแรงหมดเลยนะครับ เออมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยแรงนะครับถ้าเกิดว่าจะให้มันแรงมากเนี่ยมันก็ต้องแบบ ไปซื้อเอาเนาะผมไม่ไม่แนะนำให้ตีนะครับของกิจกรรมพวกนี้ ที่ผมได้บวกหกมานี่แบบผมแตกไปเป็นร้อยอ่ะ เป็นร้อยชิ้นนะครับ มันไม่ได้ตีง่ายนะครับซื้อดีกว่านะผมว่ามันแบบคุ้มค่ากว่านะครับเก็บตังค์ไปซื้อดีกว่าถ้าเกิดจะตีแบบ อ่าซื้อมาตีเองเนาะอย่างของแบบ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับของที่มัน เอ อาร์ เนี่ย เอ อาร์ สามสิบสี่ ใช่ไหม ตอนนี้มันมี เอ อาร์ สูงสุดเท่าไหร่อ่ะสามสิบแปดป่ะถ้าสามสิบแปดเนี่ยถ้าเกิดจะแบบซื้อมาตีเองโอ้โห ผมบอกว่าเปลืองจริงๆนะครับนอกจากแบบว่าคนแบบ ฉันฉันแบบขอเต็มที่กับชีวิตอะชีวิตนี้ฉันอยากทำได้อะไรเงี้ยโอ้อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ คือผมแบบ ถ้าคิดว่าตัวเองแบบทำแล้ว อยากจะสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองก็จัดเลยนะครับ แต่พอดีผม ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับ <laughs> ที่จะไปอัด ของอย่างนั้นบวกเจ็ดบวกแปด ตีแค่บวกหกก็ไม่รอดแล้วจริงๆครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับ ไม่ไหวเนาะ เออ ก็เว็บห้าแล้วนะครับเดี๋ยว skill เนี้ยมันต้องรอ ไปเปิดบอสนะครับ ตอน wave หกใช่ไหม อันนี้มัน มี wave ลูกน้องสองรอบใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็น wave บอสอันที่สามใช่ไหมผมก็จะเก็บอันนี้ไว้ใช้ wave บอสนะครับ ของอย่างที่บอกครับ ไม่อึดครับ ตายครับ ตอนนี้ลงแรงสามยังยังไม่รอดนะครับ ลงได้แรงสามแค่อ่าของ ของอะไรนะ ของ Y อะครับ ตัวไทแรนโนซอรัสอะตัวไดโนเสาร์นะครับ ส่วนตัวอื่นลงไม่ได้เลยครับ ไม่รอดจริงๆอะครับ หรือว่ามันอาจจะมี trick อะไรที่ผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมลงไม่ได้จริงๆนะครับ พยายามแบบหาของอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะซื้อของได้นะครับ quest ยังไม่ผ่านเนาะเออ กะจะทำ quest ต่อนะครับ แต่ว่ารีวิวตัวละครนี้ต้องมาก่อนเนาะ ก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ที่จะรีวิวเพราะว่า skill ก็เต็มแล้วแต่ว่าเลเวลอะของผมอยากจะให้มันประมาณ master หนึ่งเนาะแล้วก็ไปรีวิวให้ดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเก็บ Expert อยู่นะครับ ไม่ได้เติมเป็นพวก วี ไอ พี ให้มัน อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเร็วนะครับ มันก็เลยขึ้นช้าหน่อยเนาะแล้วตอนนี้ก็ไม่มี Family Skill เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่เหลือเลยอะ status ไหนอะเนี่ย ไม่เหลือนะครับ เหลือแค่สองร้อยยี่สิบเก้าสิบสี่คือไม่ได้ทำ quest เลยครับ ก็เลยแบบไม่มี buff เนาะ เอามา buff แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าเกิดหมดก็คือหมดเลยนะครับ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือไปเติมแล้วนะครับ ต้องไปทำ quest เพิ่ม โชคดีวันนี้ไม่เจออ่ามังกรนะครับ ถ้าเจอมังกรนี่สงสัยจะลำบากพอสมควร ผมไม่ชอบมากอะคือมันชอบตวัดหัวแล้วล้มอะเออ แต่นี่แบบมันล้มก็จริงแต่มันล้มวงแคบอะครับ แต่ถ้าเกิดมังกรนี่ยืน ถ้ายืนอย่างเงี้ยโดนหมดสามตัวเลยนะ มันก็ไม่ไม่ค่อยจะดีเนาะ โอเคครับ น่าจะชิลอยู่นะ ถ้าเจอพวกนี้ อ่า buff ครับ buff เข้าไป ให้ตีเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มี buff อยู่แค่นี้เนาะ มันจะเป็น buff ของอ่าพวกที่ใช้ root นะครับ กีตาร์ อันนั้นก็ดีนะครับ แต่พอเอามาแล้วแบบ เออมันก็สู้ buff ของตัว scout เองไม่ได้นะครับ อืม พอ scout ได้ Ancient มามันก็จะเก่งมากนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยใช้นะ โอเคครับ ว่ากันไป จัดไปครับ แล้วก็ท่านี้โดนหมดครับ อืม เนี่ย มันวงกว้างอย่างเงี้ย แล้วแบบ โอ้โห ฝ่าจะตีมันตายอะกิ้งไปกิ้งมา แล้วก็ skill นี้ผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ความจริงถ้าจะถ้าเกิดให้มันตายเร็วนะครับ ก็ต้องใช้ skill นี้กับอันนี้นะครับ อันนี้ก็แรงนะ แต่มันหมุน เดี๋ยวผมใช้ดูกันนะ มันหมุนอยู่นั่นเนี่ย เนี่ย เนี่ยหมุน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 แต่แรงครับ ไม่รู้มันจะหมุนทำไมหนักหนาก็ไม่รู้จบแล้วครับ โอเค มาดูครับ ได้อะไร คือของที่ได้อะมันเกินไอ้ไอ้วิทสองนี่อยู่แล้วนะครับสองล้านเนาะเราก็กดเพิ่มขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยกดนะ แต่เดี๋ยวนี้แบบอ่ะกดดีกว่า เพราะว่า มันก็อาจจะได้ของดีเนาะ อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ กลับเลย เพราะว่า ไม่ได้อ่าห้องโบนัสนะครับ ถ้าได้ห้องโบนัสก็ดีเนาะ โอเค ออกมาครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปลงแรงต่อเนาะเออ ก็ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งผมก็ ใช้เวลาประมาณนี้นะครับ มาลงบาวแล้วก็ลงแรงนะครับ เพราะว่า พอทำสองอย่างนี้ผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นนะ แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็จะจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ เนื่องจากผมกู้ชีวิตคอมแสนรักของผมขึ้นมาได้ ใช้ อะไหล่เดิมเกือบทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนแค่ฮาร์ดดิสก์ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายเจอกันครับ